สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายพาวจะพามาเที่ยววัดนะคะ วัดอะไรนะวัดปราสาทค่ะ ลมหมุนได้ด้วย สวยสวยค่ะ แดดร้อนๆนะคะเนี่ยบ่ายสามโมง สวยค่ะ บรรยากาศในวัดนะคะทุกคน อันนี้บริเวณหน้าวัดนะคะทุกคนก็จะมีช้างด้วยค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายสามนะคะ ดูดูดูค่ะ ร่มรื่นค่ะทุกคน ค่ะทุกคนยายดาวก็มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ที่ยายดาวไปไปไหว้พระ วัดปราสาทนะคะไม่ได้ตั้งใจไปนะคะทุกคนยายดาวไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะที่ สนามบินน้ำค่ะทุกคนพอดีมีโอกาสก็เลยแวะเนาะ ได้ยินพี่เขาว่าวัดปราสาทจะมีธงเหมือน ประเพณีล้านนาก็เลยแวะเข้าไปกราบนะคะแต่คนก็เยอะนะคะ พอไปกราบก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะขออะไรเนาะเขาบอกว่าถ้าถูก หวย มีโชคลาภให้กลับมาทำบุญยายดาวก็ไม่รู้จะขออะไรก็เลยบอกว่า ขอให้ลอตเตอรี่ที่ลูกซื้อมาถูกรางวัลด้วยเถิดจะได้กลับมาทำบุญนะคะอธิษฐานไปนะ ไม่รู้จะขออะไรพอ ขึ้นรถมาได้เขาบอกว่ามาขอพรหลวงพ่อใหญ่ อายุกว่าสี่ร้อยกว่าปีนะคะมาขอพรหลวงพ่อค่ะ อายุสี่ร้อยกว่าปีจะเป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกคนค่ะ พี่น้องท่านใดอยากลองก็ไปดูนะคะอยู่ นนทบุรีนี่เองค่ะใครอยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปได้นะคะ มีโอกาสยายดาวก็เลยแวะไปแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะ ขึ้นรถมาได้ค่อยมาดูก็สวัสดี นะคะจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ